อ่ะโอเคนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร ตอนนี้เรากำลังจะทำกิจกรรมอะไรคะ
นักลงทุนรุ่นเยาว์
เออ เข้าใจความหมายไหม นักลงทุนคืออะไรลูก
ลองลองทำ
ลองทำ เออ ลองหาอะไร มาประกอบการมาประกอบกิจกรรมถ้าเป็นอาหารเราก็ไป หาจัดหาวัตถุดิบมาทำอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ลงทุน แต่ถ้าเราจะไปลงทุนซื้อสินค้ามาจำหน่าย เราก็ต้องหาตัวที่จะไปซื้อก็คือตัวเงิน เออ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินเลย เราจะเอาทุนมาจากที่ไหน มันก็จะเป็นทุนแรงของเราใช่ไหมคะเออเรามีพลังใช่ไหมคะ เรามีร่างกายครบ เรามีสมอง เรามีมือ มีเท้า เพราะฉะนั้นเราก็ลงทุนด้วยแรงกาย แล้วก็แรงใจ เอาใจใส่ แล้วก็งอกเงยออกมาเป็นตัวเงิน นำเงินไปต่อยอด เอาไปลงทุน ซื้อหาวัตถุดิบมาประกอบอาหาร จำหน่าย ไปหาซื้อสินค้าอื่นๆมาจำหน่าย เห็นไหม ตอนนี้เรามีทุนอะไรเป็นอันดับแรกคะ ไม่ใช่
ทุนกำลัง
ทุนกำลังกาย ทุนกำลังใจ เข้าใจไหมคะ ตอนนี้พวกเรามีแล้ว พวกเรามีทุนแล้วนะ ตอนนี้เอากำลังกาย เอากำลังใจมาฟัง เราจะทำกิจกรรมเป็นนักลงลงทุนรุ่นเยาว์ ทีนี้ แม่นกวันนั้นให้ เด็กๆไปทดลองจำหน่ายสินค้าโดยที่แม่นกเนี่ยเป็นผู้ที่ลงทุน ทำสินค้าให้เด็กๆไปทดลองขายนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่มาทำเลยใช่ไหมคะแต่เด็กๆลงทุนแรง
ค่ะ
สละเวลาไปขายสินค้า ตอนนี้เด็กๆจากไม่มีเงินเลยสักบาทเลย ตอนนี้ถ้าเจ็ดคนทำข้อตกลงกับแม่นกนะ เมื่อวานนี้เพื่อนเช็คบัญชีแล้ว หัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จากที่ขายทั้งหมด วันก่อนขายได้หกร้อยแปดสิบบาท สิบเปอร์เซ็นต์ หักมาจากหกร้อยแปดสิบ ก็คือหกสิบแปดบาท งั้นตอนนี้พวกเราเจ็ดคนนี่ เจ็ดคนนี่ อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ แต่แม่นกต้องการคนเจ็ดคนที่มาลงนามสัญญากัน เพื่อที่จะสร้างทุนตัวนี้ไปประกอบการต่อยอด เข้าใจวิธีการไหมลูก แต่ตอนนี้พวกเรามารับฟัง ถ้าพวกเราสนใจพวกเราต้องฉวยโอกาสนี้ไว้ก่อน เพราะว่าแม่นกเนี่ยยังไม่ได้ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆรู้ แต่แม่นกเห็นว่าพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบเบื้องต้น ก็เลยให้ชวนกันมาให้ครบเจ็ดคนทำไมต้องเป็นเจ็ดคนแปดคนไม่ได้เหรอแปดคนก็ได้แต่ว่าตามระเบียบธุรกิจจริงๆ เขาให้เจ็ดคนจัดตั้งเป็นบริษัทตามหนังสือบริคณห์สนธิถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายด้วยเวลาเราโตขึ้นไปเราก็บอกอ๋อเราเคยได้รับความรู้แล้วแม่นกบอกว่าทำไมต้องเจ็ดคน หกคนได้ไหมไม่ได้ แปดคนได้ไหมไม่ได้ แล้วถ้าเจ็ดคนนี้มีคนใดคนหนึ่ง ที่ไม่สามารถมาร่วมประกอบการได้ก็ เขียนใบลาออกไปจากการเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะเป็นผู้จัดตั้งกิจกรรม แล้วก็เราก็จะสรรหา ผู้ที่เหมาะสมเข้ามาแทนตำแหน่งผู้ที่ลาออกไปใหม่
อืม
เออเห็นไหม มีใครสงสัยไหมทีนี้ที่ไปที่มาเจ็ดคน
แสดงว่าถ้าเราลงรายชื่อแล้วเราจะเข้าออกได้ใช่ไหม
ก็ออกได้ก็ต้องลาออกแล้วก็ต้องเราก็ต้องหาคนมาแทนให้มันครบเจ็ดคน แล้วเราก็จะหมดสิทธิ์ในการบริหารงานกิจกรรมอะไรต่างๆในในจุดนี้ด้วย แต่ถ้าเรายังเป็นเจ็ดคนอยู่เราก็มีสิทธิ์ที่จะมานั่งประชุม มานั่ง วางแผนงานให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกคนอื่นๆ ที่จะทำที่จะมาร่วมเป็นสมาชิกกับเรา นอกเหนือจากเจ็ดคนนี้นะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมของเรามันก็จะกลายเป็นมีสมาชิกสิบคนยี่สิบคนห้าสิบคนร้อยคนต่อไปในอนาคตเห็นไหม เนี่ยนึกภาพออกหรือเปล่า นึกตามแม่นกนะตอนนี้เรามีเจ็ดคนเราไม่ได้ทำงานอยู่เจ็ดคน เราทำงานเป็นทีม แล้วเราก็ต้องอาศัยเวลาด้วย อย่าบอกว่าเงินทุนผมไม่มีผมจะเอามาจากไหนมาลงทุนเอ่อพ่อกับแม่ก็คงไม่ให้ผมมาหรอกอย่างเงี้ยไม่เป็นไร เรามีทุนอะไรอยู่แล้ว
กำลัง
เออกำลังกายกำลังใจ แล้วก็ความรับผิดชอบของพวกเรา โอเคตกลงนะอ่าทีนี้ ก็มีอยู่ว่า ทุกวันจันทร์ทำไมแม่นกจะเลือกให้พวกเราเริ่มทดลองเพราะว่าพวกเรามีบูรณาการใช่ไหมคะเออวิชาบูรณาการช่วงบ่ายก็พวกเราก็เรียนตามคุณครูในห้องเรียนไป แต่ในขณะเดียวกันพอหลังจากเรียนเสร็จสักประมาณใกล้ๆจะเลิกเรียน เราก็ค่อยไปทดลองจำหน่าย จะหาอะไรมาจำหน่ายก็ได้ลูก แต่พวกเราต้องคิดกัน ต้องรวมเป็นมติเดียวกันอย่างเราจะแพ็คขนมขายดีไหม เอาขนมมาใส่ถุง ไปขายห่อละห้าบาทห้าบาทอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนเราไปซื้อของในสหกรณ์ร้านค้าแต่เราไปขายตอนเย็น มีผักที่แปลงปห้า ถ้ามันจับกำมาขายได้ก็เอาไปขาย เห็นไหม ทีนี้ ตอนนี้เรามีทุนเริ่มต้นแม่นกหักไว้ให้แล้วจากรายได้ทั้งหมดก็คือหกสิบแปดบาทเดี๋ยวเราจะมีการทำบัญชีในสมุดบัญชีของพวกเราอันนี้เป็นตัวอย่างสมุดบัญชี ที่เลี้ยงปลาดุกเอออันนี้แม่นกเห็นไหมแม่นกเลี้ยงปลาดุกนะคะเออ เออแม่นกเลี้ยงปลาดุกแต่แม่นกก็ทำบัญชีด้วย อันนี้ให้นักการเขาดูแลก็ให้เป็นผู้ที่รับผิดชอบ แต่กิจกรรมนักลงทุนรุ่นเยาว์บัญชีกิจกรรมอ่านักการลงทุนของพวกเราก็จะมาเกิดจากพวกเรามีรายชื่ออยู่ในสมุดเล่มนี้ นะคะแต่แต่ไม่ได้เอามาลงเล่มนี้นะเดี๋ยวแม่แม่นกจะให้สมุดเล่มใหม่ แล้วพวกเราก็เปลี่ยนเวรกันมาลงบัญชี รับจ่าย ไม่ยากนะคะ ลายมือแม่นกได้นี่สวยไหม
สวยค่ะ
สวย
อ้าวนี่การเรียนบัญชีมันจะมีช่องรายการแต่ละวันเห็นไหมคะ เออวันไหนเราทำอะไรบ้างก็จะมีช่องรับช่องจ่ายแล้วก็ช่องคงเหลือ เห็นไหม ถ้าเด็กๆเคยทำบัญชีรับจ่ายประจำวันได้รับเงินมาจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองวันละเท่าไหร่แล้ววันนี้จ่ายค่าอะไรไปบ้างเด็กๆก็ลองไปทำดูแล้ววันที่เราทำกิจกรรมร่วมกัน
ไม่รู้แบบ
เออ เออวันที่เราทำกิจกรรมร่วมกันมันก็จะเกิดมรรคเกิดผลแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพวกเรามาดูเงินปรากฏเริ่มแรกก็จะเป็นหกสิบแปดบาทนะใช่ไหม
ค่ะ
เออหกสิบแปดถ้าหกสิบแปดบาทถ้าเราจบกิจกรรมใครมาช่วยกันขายของวันนั้นแม่นกก็จะหารเฉลี่ยแจกกัน
ค่ะ
แล้วมันก็จบมันก็ไม่ได้ต่อยอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หกสิบแปดบาททำไงมันถึงจะเป็นร้อยล่ะตอนเนี้ยเออ
ขายของต่อ
ก็ต้องไปหาของมาขายไปหาไปคิดซิว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีคิดพวกเราคิดว่าพวกเราจะทำอะไรกันดีคะวันจันทร์หน้าเนี่ย
ทำขนม
ขนม
หรือจะขนมอันที่มัน
หรือว่าเอา
ง่ายๆก่อน
เอาพวกขนม
ขนมปี๊บไหมอันใส่แค่
เอาพวกผักมาก่อน
ขนม ขนมปี๊บขนมปี๊บแล้วเราจะไปเอาขนมปี๊บมาจากที่ไหนเอาเอาที่ไหนไปลงทุนเออ
หรือว่าเอาผักเราก่อน เอาผักเราก่อนไหม
เอาผัก ผักเราก่อน
เพราะว่าผักรอผมเยอะอยู่
ทีนี้ผักผักมันก็เป็นของส่วนรวม ผักมันก็เป็นของส่วนรวมเราจะไปเอามาเป็นของกิจกรรมของเรา ก็จะเอาเปรียบเพื่อนคนอื่น
เราปลูกกันเอง
เออ อะ
ปลูกกันเอง
ปลูกกันเองแล้วมันจะทันขายเหรอ
อืมรอนานนะ
ไปซื้อ
เอาเอาเอาคิดคิดคิด คิดยังไงลูกไอชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย
รถถังค่ะ
ผักครับ
ฮะเออรถถังรถถังคิดยังไง
รถถัง
เราเราชื่อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจดชื่อเล่นเอาไว้ว่าจะเรียกชื่อเล่นทุกคนเลย
เต้ย
เออน้องเต้ยน้องรถถังน้องเต้ย
เอ้ย
เอี่ยว
เอี่ยว
น้องเอี่ยว
ก๊อตครับ
ก๊อต
ก๊อตครับ
ก๊อต
ก๊อตก๊อตก๊อตฟาเธอร์
ซิล่า
จ้ะเออ อ่าเดี๋ยวจำใหม่ รถถังเออรถถัง
รถถังเต้ย
เต้ยเอี่ยวก๊อต
เอียว กะ
กะ
ผักกาด
อ่าเอาเอาคิดซิว่าเราจะเอ๊ะอะไรก็ไม่ได้เราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อขนมปี๊บ <laughs> เอายังไงดียังยังไง
หนูเจอ
เอาอย่างนี้แม่นกให้ยืมหกสิบแปดบาท ยืมไหมคะยืมไหม
ยืมไหมล่ะ
ในกลุ่มยืมไหมยืมยืมแล้วขายได้เอาหกสิบแปดบาทมาคืนแม่นก
ค่ะ
หรือว่า
มาคืนแม่นกไปหมายถึงว่ามาคืนสมุดบัญชีกองกลาง
ขายน้ำเปล่า
แล้วส่วนกำไรเราก็เอาเข้ากองกลางเพิ่มเติม
น้ำเปล่าน้ำเปล่าอันละห้าบาทนะ
เออถ้าเราต้มน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยมาขายก็เพราะว่าดอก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 เก๊กฮวยมันก็ไม่ได้
เดี๋ยว
ราคาไม่ได้สูง
เออ เออคิดคิด
เอาไหมล่ะ
ก็เอา
เพราะว่า
เอาน้ำเอาน้ำมันก็ได้เวลาคนเวลาตาอะไรอย่างเงี้ยมาเพื่อนก็เวลามารับหลานอะก็รอหลานมาเขาเขาก็จะได้ซื้อไปด้วย
เก๊กฮวยกับกระเจี๊ยบอ่ะเพราะว่าดอกกระเจี๊ยบกับดอกเก๊กฮวย
มันราคาเท่าเท่ากัน
ราคาถูกด้วย
เอาใส่ยังไงทำยังไง
พวกหนูจำได้อยู่ค่ะตอนป
ตอนป
สามพวกหนูได้ทำกันค่ะ
สาม
ทำทำแล้วทำยังไง
ใบเตยไม่ใช่เหรอ
เอาเอาต้มน้ำแล้วก็ใส่ ใบเตย
ใส่น้ำตาลใส่
ใส่น้ำตาลใส่ใบเตยแล้ว
แล้ววันนั้นน่ะวันจันทร์แล้วพวกหนูจะไปเอาเวลาไหนทำ
เที่ยง
พักเที่ยงก็ทำไม่ทัน
พัก
ทำทำทันไหม
ทำไม่ทัน
ทัน
ไม่ทันมันใช้เวลานานเพราะว่าเวลาจะต้มน้ำไง
มันมันต้ม กว่าจะให้
ใบเตยมันออกน้ำอ่ะ
กระเจี๊ยบออกสีกว่าจะให้
เอาอย่างนี้ เอาคิดง่ายๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยคิดเราเราหาเงินทุนมาต่อยอดก่อน เอายืมหกสิบแปดบาทไป ยืมหกสิบแปดบาทบาทไปจะไปซื้ออะไรมาแพ็คขาย
น้ำ
ถ้าขนมปังปี๊บมันเท่าไหร่ขนมปี๊บเท่าไหร่
มันปี๊บละร้อยกว่าบาทเนาะ
เออมันร้อยกว่าบาทแล้วทำยังไงล่ะ
หนูเจอ
เอาน้ำไปขายไหมอันละห้าบาทขวดละห้า
ขวดเหรอขายน้ำเป็นขวดก็ได้ แต่น้ำเป็นขวดหน้าโรงเรียนสองสามเจ้าอ่ะ
เอาน้ำเปล่าไปขายไหมเพราะว่าน้ำโรงเรียนไม่มีน้ำเปล่า
เออใช่
เอาอย่างนี้ทุกคนตอนนี้เนี่ยเอาทีนี้หลักการนะลูกตอนนี้หกสิบแปดบาทนี่ก็คือยังไงเนี่ยพวกเราก็รับมติแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เราจะยืม
อ่ะ
แต่แต่แม่นกไม่ให้ยืมหกสิบแปดบาทแม่นกให้ยืมแค่หกสิบบาทเอาตัวเลขกลมๆให้ยืมหกสิบบาทมาสำหรับก่อการทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าขนมปังปี๊บมันร้อยห้าสิบบาท ถ้าขนมปังปี๊บมันร้อยห้าสิบบาท มันขาดอีกกี่บาทมันถึงจะได้ร้อยห้าสิบนี่จากหกสิบบาทที่เรามีอยู่ในกองกลางแล้วนี่
เก้าสิบบาท
มันขาดอีกเก้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
เก้าสิบบาท แม่นกจะให้ยืมส่วนตัว แม่นกจะให้หรืออีกวิธีหนึ่งสมาชิกพวกเรา เอาเงินมา ตุ้มกัน
ตุ้ม
ถูกไหม
ตุ้มตุ้ม
เออตุ้มกันเอาเงินมาตุ้มกันคนละ
เอา เราออกกันดีกว่าค่ะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทไว้ก่อนเป็นทุน
เอาพรุ่งนี้ไปเถอะ
เอาพรุ่งนี้ไม่เถอะ
อันนี้ไปหมดแล้ว
เออนั่นแหละเพราะว่าเรายังมีเวลา ถ้าเราวางแผนวันนี้วันวันพฤหัสใช่ไหม
ใช่วันนี้ไม่วันนี้ไม่เอา ค่ะ
วันพรุ่งนี้เรายังคิดได้ว่าเออเสร็จแล้วทีนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ยังพอที่จะเออไลน์หากันโทรหากันได้บอกว่าเออไปเอาขนมปังปี๊บมาแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกล่ะ
ค่า
ถูกไหม
ค่าเทอมถุงยาง
ห่อค่าห่อ
เอ
บ้าน
อนั่นแหละเอามาเริ่มเอามาเริ่มทำตอนเช้าตอนเที่ยงเราก็มานั่งแพ็คแพ็คเราเราเราก็เอาไป
แพ็คแล้วเอาไปลองขาย
ลง เออแต่ว่าขนมอะไรนั้นต้องบอกแม่นกก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะขายขนมอะไร
ลองเป็นขนมที่เป็นไส้สับปะรดนะคะหรือว่า
โอ้ย
กินเหรอ
อืม
ไม่มันมันมีสับปะรดแล้วก็อะไรนะ
เอาอันนั้นก็ไปเป็นลงรายละเอียดยังมีเวลาพรุ่งนี้แต่ตอนนี้เราได้เงินทุนมามันจะเท่าไหร่ก็ก็ช่างเรามีส่วนหนึ่งก็คือจากกองทุน หกสิบบาท ส่วนอีกอันนี้เราก็คือ เอามา
เอา อ๋อ
เอามาตุ้มกันคำว่าตุ้มมันก็คือเอามาลงทุนร่วมกันเสร็จแล้วทีนี้ขายได้เท่าไหร่พักไว้ก่อนแล้วเมื่อขายหมดแล้วเราถึงเอาทุนคืนไปก่อนคนละยี่สิบสมมติว่าเอาเอามาลงคนละยี่สิบบาทหักทุนคืนไปเหลือกำไรเท่าไหร่เอามาเติมกับหกสิบแปดบาท เข้ากองทุนถูกไหมลูก เพราะยังไงมันก็เป็นทำมาหาได้อ่ะสมมุติว่าตอนนี้พวกเราเอามาตุ้มกันสมมุติว่าได้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเราก็มีเงินทุนละหนึ่งร้อยหกสิบบาทถูกไหมคะนี่เห็นไหมที่แม่นุกบอกให้เอากระดาษมาจดก็คือเราเรามีเงินทุนแล้วหนึ่งร้อยหกสิบบาทจากหกสิบบาทจากกองทุนที่แม่นุกตั้งไว้ให้แล้วอีกร้อยบาทก็คือเรามาเฉลี่ยกันห้าคนหกคนหรือหรือให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเท่านี้ให้มันมีเงินทุนเหลือดีกว่าไม่เหลือ เพราะว่าเราจะต้องซื้อถุงพลาสติก ใช่ไหมซื้อซื้อถุงห่อขนมอ่าส่วนแม็กอะไรถ้าจะอันนั้นมาเอากับแม่แล้วเดี๋ยวแม่จะทำไอตัว เขาเรียกว่ากระดาษบีบแล้วก็เป็นตายี่ห้อผลิตภัณฑ์ของนักเรียนนักกลุ่มนักลงทุนรุ่นเยาว์เออเฮ้เริ่มเริ่มคิดเออ
เป็นสติกเกอร์เหรอคะ
แล้วตอนเที่ยงวันจันทร์ก็มาแพ็ค แล้วพอเรียนบูรณาการเสร็จแล้วเอาจัดถาดจัดอะไรเอาไปขาย
ผัดเรียงเรียงเรียงให้มันสวย
เออ เริ่มต้น โอเคไหมมติที่ประชุมว่ายังไง
ๆได้ค่ะ
โอเคมติที่ประชุมโอเคนะ
ค่ะ
เออน้องรถถังน้องรถถังเข้าใจไหมลูก เงินหกสิบบาทมาจากไหนคะ กองกลางกองกลางที่แม่นกจัดสรรไว้เป็นทุนให้พวกเราแทนที่เราจะทำทำเรียบร้อยแล้วเรามาแบ่งกันไม่เราสะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาก่อกลางทีเดียวว่าสรุปทีเดียวว่าผลที่เราทำออกมาเป็นยังไงเจ็ดคนนี้จะได้รับประโยชน์ก่อนเพื่อน แล้วถ้าเงินทุนไม่พอต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดหุ้นให้เพื่อนๆมาสมัครเป็นสมาชิกหุ้น หุ้นละสิบบาทเนี่ย เราก็จะระดมทุนได้โดยที่เราไม่ต้องมาออกเงินกันคนละยี่สิบสามสิบบาท เหมือนเริ่มต้น แต่ถามว่าเงินยี่สิบบาทสามสิบบาทที่เราจะตุ้มกันเนี่ย
ค่ะ
มันหายไหม
ไม่
ไม่หายแต่มันจะไปเป็นการลงทุนก่อน เริ่มแรก แล้วจากนั้นเราต้องรับผิดชอบในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียววันจันทร์เสร็จแล้ว โอ๊ยทำไมมันขาดทุน ขายไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ อย่าเพิ่งท้อ แล้วเดี๋ยวแม่จะมีวิธีการที่จะพาแก้ปัญหา อย่างวันก่อนนั้นเราเจอปัญหาพบว่ากะทิของเรามีลูกค้าไม่พึงพอใจ เขาบ่นว่า เอออาจารย์กะทิมันเปรี้ยว แต่มันไม่ได้เปรี้ยวเพราะอาหารบูด แต่มันเปรี้ยวเพราะปฏิกิริยาที่น้ำมะพร้าวทำกับมีปฏิกิริยาทำกับโลหะ แล้วเราเอามาผสมผิดขั้นตอน เออก็เหมือนกับน้ำอัญชันดอกอัญชัน ครั้งแรกที่เราแช่มันจะเป็นน้ำสีอะไรคะดอกอัญชัน
สีม่วง
ยัง
อืมสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน อืมทำไมถึงจะเป็นสีม่วง
ใส่มะนาว
ใส่น้ำมะนาว
ใส่มะนาว
แล้วมะนาวมีอะไรเป็นสาร
มีกฎ
ความเปรี้ยว
มีกรด เออ มีเขาเรียกว่ากรด วิชาทางวิทยาศาสตร์เรียกว่ากรด
ใช่
กรดก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำ แล้วก็ตัวสารที่มีอยู่ในดอกอัญชัน มันจะดอกอัญชันสีธรรมชาติละลายน้ำแล้ว จะเป็นสีน้ำเงิน พอถูกกับกรด มันก็จะกลายเป็นสีม่วง ก็เหมือนกับรสชาติของน้ำมะพร้าว ถ้าอยู่โดยธรรมชาติของมัน มันก็จะหอมหวานตามตามสภาพตามวัยอ่อน วัยกลาง วัยแก่ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวกลาง มะพร้าวแก่ใช่ไหม มะพร้าวแก่ก็จะออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวโดยธรรมชาติ แต่ถ้ามะพร้าวอ่อน น้ำหอมหวาน แต่เมื่อเมื่อไหร่ถูกโลหะที่โลหะนั้นน่ะ เป็นโลหะที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นโลหะมีสนิม เป็นโลหะที่มีนู่นนี่นั่นปนเปื้อน มันก็จะทำให้มีรสชาติเจือน เปรี้ยวไปโดยไม่ใช่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดนะ แต่เราจะรู้สึกได้ว่าทำไมกินน้ำมะพร้าวแล้วมันไม่อร่อยวะ มันก็จะมีรสเฝื่อนๆนิดๆ ไปทดลองทำ เดี๋ยวแม่จะพาทดลองทำ เอามะพร้าวสองลูกมา แล้วต้องไปเลือกมะพร้าวในขณะที่เราคิดว่าเราจะกินน้ำมันหอมหวาน
บ้าน
แล้วเราลองเอามีดมาเฉือนดู
บ้านหนูมีต้นมะพร้าวอยู่ค่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทดลองทำในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้ มันเป็นการเรียนรู้ทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ควบคู่กับทักษะนะคะ ทักษะความชำนาญที่เราทำอยู่บ่อยๆ ถ้าเราทำแค่ครั้งสองครั้งมันก็ไม่ได้เรียกว่าทำชำนาญ แต่แล้วเราทำไปหลับหูหลับตาทำจนนั้นก็โอเคเลยนะคะ และตกลงวันนี้สรุปว่าพรุ่งนี้พวกเราตุ้มกัน ห้าคนนี้ตุ้มกัน แต่ว่าถ้าเกสกับไอซ์เจ็ดคนก็เอามารวมเลย จะคนละกี่บาทให้ตกลงกัน อย่างน้อยแม่คิดว่าน่าจะเป็นคนละยี่สิบบาท
เหลือสิบห้าค่ะ
ไม่เอาเอายี่สิบบาทก่อน เพราะว่าเอาเอาปี๊บเล็ก เอาปี๊บเล็กเนาะ ไม่ไม่เอาปี๊บใหญ่ เราเอาปี๊บเล็กก่อน แล้วก็ถุง ถุงนั้นพอดีแม่มีอยู่ เดี๋ยวแม่จะอนุเคราะห์ให้เอามา
บ้านหนูก็มี
ถุงถุงมันต้องเป็นถุงน่ารักน่ารัก
เป็นถุงแบบถุงขาย
เออนั่นแหละนั่นแหละเออหามาตอนเที่ยงเราบรรจุ แล้วเราก็ขาย พรุ่งนี้ตุ้มกันเสร็จแล้วทีนี้ค่อยมาบอกว่าเราจะไปเอาอะไรเอาขนมอะไรเดี๋ยวแม่จะพาออกไปเอ่อออกไปซื้อตอนเย็นวันศุกร์
ค่ะ
เออหรือหรือไม่ก็สั่งก็ได้เพราะว่าแม่ลองยกซื้อมาให้ให้ผมหน่อยผมเห็นผมอยากได้ กะทินี้ เช้าวันจันทร์แม่ก็จะเอามาให้เลยพวกเราไม่ต้องไปให้ผู้ปกครองยุ่งยากเข้าใจไหมลูกเรามีหน้าที่ ออมเงินวันพรุ่งนี้ทำไงถึงจะเอามาใส่ตรงนี้ได้อีกนี่ จบเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะปิดประชุม
เหมือน